สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TCG PlayGround Channel การ์ดเกมกาวที่คนเล่นไม่กาวครับผม คลิปทำไงอ่ะ ไม่ได้ทำมาสามเดือนแล้วทำไม่เป็นครับ โอเค คิดถึงครับ คิดถึงทุกคนครับ วันนี้ครับผมอยู่กับเรานะครับ Concept Deck นะครับ สีฟ้าที่ไม่ได้ทำมาประมาณครึ่งปี
ใช่ครับ ทุกวันนี้ช่องผมนี่สีแดงล้วนนะฮะ
บอกให้รู้ไปว่าการเมืองเราสีอะไร
แม่งแดงเถือก เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาการเมืองสีฟ้าเออ
สีฟ้าอ่า เริ่มอยู่เป็น เริ่มรู้ทัน เริ่มทันนะครับ
อ่า นะครับ
อ่ะ ก็ถ้าไม่ทำมันก็จะรู้สึกว่าขาดขาดหายหายนะครับ โดยเฉพาะเด็กนี้ ซึ่งแอสซันชาร์จมาแล้วประมาณปีหนึ่ง
ใช่ ช้ามานานมาก แล้วก็หายไปนานมาก ยิ่งช้าได้อีก
ใช่ รอยังมีความหวังนะครับผมกับเด็กพันธสัญญาราชันนะครับผม
นะครับ ครับ
ลาออนกับอุระเคยาคุของเขา
อ่า
นะ
ไคเซลลาออน
ไคเซลลาออน
นะฮะ
แค่ออกมาก็บอกเลยว่าทั้ง art ทั้งเทคบอกเลยว่าทุกอย่างมันมัน
ดีมาก
มันดีมาก มันด
ชอบชอบการเก็บรายละเอียดของเขาที่มีข้างหลังเป็นสปิริตทั้งหลายแหล่ที่ออกมา
ี ที่มีจริงๆใครว่างก็ลองไปซูมดูนะครับ
อ่า
เราจะแจกการ์ด promo ให้กับคนที่สามารถบอกได้ว่าข้างหลังของไคเซลลาออนมีสปิริตตัวไหนบ้าง
โปรโมอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอก
เออ แต่เราจะแจกนะครับ ถ้าครบนะครับ และถูกต้อง
ถ้าครบและถูกต้อง
เออ ถ้าครบและถูกต้อง
อ่าเรารู้เฉลยไหมครับ
รู้ รู้ รู้ไหม รู้ รู้
เรามีเฉลยนะ
เรามีเฉลยนะครับ
โอเค คอมเมนต์กันมาใต้เพจนะ
นะ ท้ายคลิปนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ กดไลค์
อ่า
กดแชร์ กด Subscribe เราจะแจกของให้คุณถ้าคุณรู้ว่าข้างหลังของลาออนมีตัวอะไรบ้าง
อืม จริงๆแล้วผมไม่รู้นะ
เอา เอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้
อ่า อ่า มามา
อ่ะมันไม่ใช่สาระสำคัญอะไร อ๋อ วันนี้ ก็ต้องบอกว่าการมาของไคเซอร์ลาออนนี้ทำให้ลาออนเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปเลย
จากหน้ามือไปละตีน
เป็นหลังตีเอ้ย หลังตี เอ้ยจากหน้ามือเป็นหน้าผากอะไรก็ว่าไปสูงขึ้นเออ
เอ้ย อ๋อ จากหน้ามือเป็นหน้าผาก
คือไฮ
ผมเพิ่งเคยได้ยินเลย
คิดไม่ทัน อย่ากดดันดิ
<laughs> อ่ะ
อ่ะ ก็คือจากที่แบบเล่นแบบวัดมือ วัดมือป๊อก เล่นแบบครึ่งครึ่งกลางๆกระท่อนกระแท่งก็ตอนนี้คือ เรียกว่าสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบในแบบของมันแล้วล่ะ
ขาดอย่างเดียว
ขาด
ขาดเรื่องคอเหมือนเดิม
ก็เหลือไว้บ้าง
อ่า ไม่งั้นแก้ไม่ได้นะครับ
อืม เหลือไว้บ้าง
สีแดงเจอลาออนนี่คืออมมืออมเท้า
อืม นะ ก็ยิงยังมี มันยังได้เล่นของของเก่งๆเก่าๆของมันทุกร่าง
อืม
ได้ครบนะครับ
มาเดี๋ยวมาแตกข้างในดีกว่า
อ่ะก็แต่ข้างในก็ลาออน
ต่อกันสองใบ
ลาออนสองหรือสามก็ได้แล้วแต่ชอบ
โอเค
อืม ผมมือไม่ค่อยดี ผมอยากจะลดจำนวนตัวของคอนแทคหน่อย เพื่อไปเพิ่มใบจั่วให้มากขึ้น
อ่า
อ่าผมก็ใส่แค่สอง
ลาออนก็เทคเดิมนะครับ มีการสเปรย์บอร์ดกับเพิ่มเขาเมื่อ
อ่า
เอ เอฟ โอ ลง
ใช่ เทคไม่ต้องพูดแล้วเนาะ อ่ะ
อ่า
โฆษณาตรงนี้นะครับ ลาออนดำฟ้านะครับ รับอยู่นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าไอ ไอบีมาก็ได้นะครับ ยังรับอยู่นะครับ ขอราคาแบบมิตรภาพนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพ
ยังไม่ได้ของ
ยังไม่ได้ของนะครับ
นะฮะ อ่ะ ต่อไป
อ่ะ
ไคเซลลาออนพระเอกของเราในครั้งนี้
พระเอกของเราขวัญใจตัวใหม่ของเรานะครับ เป็นจอมจักรพรรดิลาออน
เอกครับ
เทคครับ เดี๋ยวดิอยู่ตรงกลางเออตรงนี้อยู่ตรงกลางเทคนะครับ เป็นอุระคิยาคุขอโซคอฝ่ายตรงข้ามลงแท้หรือเขาของเขาหนึ่งเม็ด
อ่าตรงนี้เนี่ยอุระเนี่ยมันขอโซคอเราหรือเขาก็ได้ลงแทส
ไปวอย อ่าโซคอใครก็ได้ลงแท้
แต่ว่าเขาเนี่ยขอของอีกฝ่ายเท่านั้น
อืมหักเขาหนึ่ง
หาเขาหนึ่ง
หรือเอาโซคอเขา โกโคลินเราเราโคลินปกติก็ได้
ใช่ใช่
อ่า ก็โอเคทำตอนเขาแปดนะครับ ทับ อ่าลาออน
ใช่ทักลาออนพันสัญญา
ทับลาออนเลยนะสิงโตคู่หูลาออน
ใช่
อืม
ทับแบบอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ
อืม ที่เป็น
ทับอย่างนี้อยู่ก็ทับได้นะแต่ว่าต้องทับบนตัวที่มีตัวนี้
อืม อืม อ่า ขอต้องมีลาออนอยู่ในไส้หรือว่าเป็นตัว
อือ เป็นตัว
อืม ก็ทำใน turn ตอนไหนก็ได้ในใน turn ของเรา
อืม
โอเค เทคมีเทคเดียวคือ Overcount นะครับ เป็น Overcount แปด เมื่อสปิริตนี้โคลินนะครับ ถ้าใน trash ของเรามี เอ เอฟ โอ สี่ใบขึ้นไปนะครับ เอา call สองเม็ดจากวอยวางลงสปิริตนี้ จากนั้นอัญเชิญจากมือหรือ
ครับ
trash นะครับ สปิริตที่มีความสามารถ เอ เอฟ โอ โดยไม่จ่ายคอร์สกี่ตัวก็ได้ที่ชื่อไม่ซ้ำกัน
อืม
อืม อิ่ม เทคแรกก็อิ่มแล้ว
แรงมากนะ
แรง แรงเลย สีฟ้าลากบอร์ดแบบป่าช้าแตกมาก
และอีกเทคหนึ่งคือถ้าเกิดว่ามีตัวห่างกัน
แล้วก็อีกเทคหนึ่งเป็น อ่ะขนาดเอโอเวอร์เขานะครับ
ต้องห่างกันกี่ตัว
สี่ตัวครับถ้า
ถ้าเกิดว่ามีตัวห่างกันสี่ตัวเนี่ยจะได้ยิงสอง life ทันทีนะแต่ออนเก่านี่จะเป็นยิงสอง
ยิงสอง life อืม ยิงเลย
life หลังจบ battle
เมื่อจบใช่ ก็คือบิดปุ๊บ เราบอร์ดมากกว่ายิงสอง life เลย
อืมอันนี้ยิงทันที
ยิงทันที เก่ง เทคแรก เก่งมากมัน
นะครับ
มันทำให้แบบเราสามารถจั่วปาฏิหาริย์ได้
อืม
แบบว่ามือหมด มือศูนย์
แล้วก็จั่วเจอลาออน
มีจั่วปุ๊บเจอลาออนปุ๊บอุระ
อุระ แล้วก็ลากสี่ตัวหลุม
ลากกี่ตัวก็ได้
ออกลากกี่ตัวก็ได้
ลากกี่ตัวก็ได้
อืม
แต่ขอ เอ โอ
สี่ตัวขึ้น
สี่ตัวขึ้น ถึงจะได้คอสองเมตร ยากเนาะ
ไม่ยากอะทุกตัวมันติด
อืม ก็นี่ทำเนี่ยแค่นี้เลยที่ที่มันทำให้เด็กเปลี่ยน
อืม
เดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิป อ่ะ
อันนี้ตัวเดิม
ตัวเดิมคิงลาออน
นะครับทีละออนก็จะมีกันบอร์ดให้ถูกทำลายได้นะแต่ว่าก็คือจะไม่ไป
อ่า เป็นไม่เป็นอะไร เป็นคงสภาพ
ออก field คงสภาพสภาพเดิม
รวมถึงการเทียบ บี พี ด้วยนะครับ
อ่ายกเว้นอย่างเดียวคือถอดคอเพราะว่าคอไม่มีคงสภาพไม่ได้
โดน ถอดคออืม มันอยู่ที่ ด้วยกฎเกม
กดเกม
อ่า บี พี ด้วยนะ อย่าลืมนะ คนเล่นลาออน ผมหลอกแดกมาหลายคนแล้วว่า มันไอ้นี่ไง มันเทียบ บี พี แล้วมันไม่ตาย บี พีเท่ากันอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็น
อืม
เป็นการออก field อะไรก็ได้นะครับ
อืม แพ้ก็แพ้ครับ แต่ไม่ตาย
อืม
อืม มีแอร์แบ็ก
แล้วก็ต่อไป
ต่อไปเป็นทหารมาเลกนะครับ ลาออน
อืม
ก็ตัวเดิม เป็นตัว ตรงนี้ต้องใส่เต็ม เพราะมันบวกเขาเร็ว แล้วยิง
บวกสองเขาทำลายสูงสุด
แล้วมันลากคอสี่ได้ ซึ่ง เอ เอฟ โอ คอสี่มี มีหลายตัวได้ใช้ แล้วก็มันเป็นลากโซฮาไม่ลาก เอ เอฟ โอ
อืม
มันลากตัวต่อไปได้
ครับ
ลากเออีโนอ่ะ อืมอืมอีโนอ่ะอีโนไปต่อไป
อืมอ่ะ
เออ
เรามาดูที่ชุดต่อไปดีกว่า
อ่าชุดต่อไป
อย่าเรียกว่าใบต่อไปเลยกับกองทัพการจั่ว
อ่า กองทัพการจั่ว แน่นอนครับ คนเล่นลาออนตั้งแต่ชุดแรก สิ่งที่คุณทำคืออะไรครับ ใส่ใบจั่วทุกหน้าที่มี
นี่ด้วยเนาะ
นะครับ อืมสองคอลัมน์แถบเนี้ยเทคบนเหมือนแทบจะเหมือนกันหมด
อืม
คือจั่วสองทิ้งสอง
ทุกตัวมีจั่วสองทิ้งสองนะครับ
อืมแต่จะมีแบบว่า อ่า บังคับ Nexus ไม่ทำงาน เบิร์ดไม่ทำงาน หรือว่าแล้วก็ทิ้งบวกเขา
อืม
อ่ะ อิโนอิโนเลเซอร์ ตัวเนี้ยสำคัญเพราะบวกเขา
ทิ้งบวกเขา
อืม ถึงมันไม่ใช่ เอ เอฟ โอ แต่มันเป็นเบสที่ดี
อืม
นะครับ เริ่มก่อนยังไม่ต้องลงลาออนก็ได้ ลงเนี้ยคุ้ม
จั่วสองทิ้งสอง
อืม
จั่วสองทิ้งสอง
ทิ้งโซฮะ ทิ้งติดโซฮะได้เขาบวกสอง
บวกสองเขาก่อนอืมนะครับ
พอแล้วแค่นี้เลย
แล้วก็ละลายทิ้งนะครับลงลาออน
แล้วก็ละลายทิ้งเอา ลงลาออนเก็บขึ้นมือได้
อ่าเก็บขึ้นมือลงใหม่จั่วสองทิ้งสอง
อืม หรือตัวนี้ลากทิ้ง อ่ะลากมาได้
อืม
อืม
เก่ง
เก่ง
นะครับ
เก่งตั้งแต่ชุดแรกแล้วที่ออก
อ่าแล้วคนนี้
ที่เล่นกับลาออน
ก็จั่วสองทิ้งสอง
แล้วบวกเขา ตีบวกเขาอืม
คน ตีบวกเขา
อืม
คนนี้จั่วสองทิ้งสอง
เออสองทิ้งสอง Nexus ไม่ทำงาน แล้วก็ตียิง
ตียิง
อืม
คนนี้จั่วสองทิ้งสอง
อ่า คนนี้แอบเก่งเมื่อเจอ deck เขียว คนนี้ เอ เอฟ โอ เทคมันอะใช้ยาก แต่ถ้าเจอ deck เขียวได้ใช้
บอกว่า
เมื่อเราเสีย life ฟื้นสภาพ
อ๋อ คืนสภาพ
อืม เราแพ้นอนหนักเหมือนกัน
อ่าเราก็จะได้ลุกขึ้นมาเล่นต่อต่อให้ลุกหนึ่งหนึ่งรอบก็ตามเข้าเลยก็ลุกอยู่ดี
อืม ใช่ ก็เข้า turn เราก็ลุกอยู่ดี ถูก
แต่คนนี้ก็จั่วสองทิ้งสอง
ถูก แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันเป็นสามลบหนึ่ง
อ่าแต่ว่าเราออนลากได้ฟรี
ลากได้ลากได้ครับ
แล้วก็มียิง Nexus ใช่ไหมผิด
มีมียิง Nexus เราเพื่อยิง Nexus เขา
อ่า
อืม
ฟ้ายิง Nexus ต้องมีของของแลกเปลี่ยน
อืม ต้องมีของแลกเปลี่ยน ไม่งั้นมันจะง่ายเกินไป
อ่าตรงนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นการจั่วทิ้งเนาะ
ใช่
หนึ่งเลยคือหลุม
ต้องมีครับเพื่อเงื่อนไข
ไคเซลลาอ่อนจะมี จะมีหลุมให้เล่นทันที
ลิโอสี่ตัว ใช่
อืมแต่พวกนี้นอกจากลงมาแล้วก็คือสละมันทิ้งได้จั่วสองทิ้งสองหาของเก่าหาพวกนี้มาเล่นต่อได้
ถูก ถูก มันมีท่ารำแบบว่ามันมันจะเป็น
นะครับ
deck เหมือนจั่วหาของเลยครับสำหรับเขาอืม
จั่วสองทิ้งสองไปเรื่อยๆจนกว่าของจะครบแล้วก็ลากลงแทสลงลาออนชุบมาหมด
อืม เราตีเขาเพื่อเอาเขาอย่างเดียว
อืม
อืม
ค่อนข้างเก่งมากๆ
ใช่
จริงๆถ้าเกิดไม่คิดอะไรก็คือตีเอาตายได้เหมือนกัน
อืมแต่ก็ตายก็คือกำไรครับแต่หลักๆคือขอเขาบวกสองแค่นี้เลย
กำไร อ่ะทีนี้เด็กนี้มันเป็นการจั่วสองทิ้งสอง
มันมือไม่บวก
มือไม่บวก
แต่
มันลดด้วยซ้ำถ้าเกิดลงจากมือ
ใช่
แต่ว่าเรามีสิ่งนี้
ของคืนคอร์สนะครับ
อ่ะเก็บอันนี้รวบไปเลยก็ได้
อืม
กองทัพการ์ดจั่ว
อืม
อ่ะของคืนคอร์สของเรา
นะครับ ก็เป็นคุณทหารใบเบิร์ดคนเดิม หนึ่งหรือสองก็ได้แล้วแต่ชอบ
สองใบ อืม
แล้วก็ เอ็ก วี ตัวใหม่นะครับ อ่ะ ราชันเหมือนกัน
อืม
เลฮิดอส คอร์สโคตรหนัก เอามาทำอะไร เอามาโยนทิ้ง เราจะเรียกฟรีเท่านั้นนะครับ อย่าไล่ศพนะครับ มันไม่คุ้ม เพราะมันเป็นแปดลดสี่
อืม อืม
ใบนี้บอกว่าใน turn ของเรานะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเล่นการ์ดได้นอกจาก Flash Timing อืม เออ ต้องแฟดเท่านั้น กัน zero counter
อืม
กันยากอยู่นะ zero counter ต่อให้เป็นต่อให้มีเทคนิคออกมา
ก็ยังยากอยู่
มันยังยากอยู่
เพราะว่ามันต้องเล่นตั้งแต่แรก ถ้าเกิดว่าโดน zero counter เร็ว
ใช่
ก็แตกเร็ว
อืมอืม มันมันจะไม่มีทางมาคิดเออ ตัวแรก มันจะมาที่หลังอยู่แล้ว มันจะมาตรงไคเซอร์ราออนเท่านั้น
อืม อืม
อืม ไม่เป็นไร แล้วก็เทค เอฟ โอ ก็จะยาก เพราะมันต้องเอาเลเวลสามเท่านั้น
อืม
ก็คือฝ่ายตรงข้ามจะเล่น magic ใน flash timing ไม่ได้
อ่า เพื่อที่จะเป็นเลเวลสามเราก็จะมีการ์ดใบหนึ่ง
อืม อืม ต้องใส่แล้วนะครับ สนับมือนะสนับมือ ตัวนี้ก็เป็นใบคืนคอร์สนะ
อืม
เมื่อลาออนทำการ advance
advance จะวิ่งขึ้นมือ
ไม่ turn ละครั้ง
ก็คือจะทิ้งแล้วก็ขึ้นมือ
ใช่ advance
ยิ่งเรามีลาออนตอนนี้มีอุระแล้วที่ทำได้สองรอบ
ใช่
นะครับ
ก็ไม่ไม่ turn ละครั้ง แต่ว่าชื่อนี้ไม่ซ้ำซ้อน
ไม่ซ้ำซ้อน
อืม
อ่ะ
เอฟเฟกเมื่ออยู่ใน attack step ของเรา
อันนี้ก็ได้
สปิริตที่ brave กับมันอยู่จะเป็นเลเวลสูงสุด
อืม
แต่ถ้าเราเขาเจ็ดขึ้น
ทุกตัว
อืม โซฮาร์กับอะไรนะฟูดไมเดนเหรอ
โซฮากับชิมปัง
อืม
ก็คือไอ้นี่
ฟูดไมเดนมา
ชิมปังจัดเมนต์
อ๋อจัดเมนทุกใบจะเป็นเลเวลสูงสุด
ใช่ จะเป็นเลเวลสูงสุด
อืม นี่แหละจะทำให้เบฮิดอสอะ
จะเป็นเวลสูงสุดแล้วก็มีเทคห้ามนู่นห้ามนี่
เวลสูงสุด ใช่ เก่งนะสอง gem ถ้าลากออกมาได้ก็คือเก่งเลย
อ่า ประมาณนี้สำหรับของซับลาออน
อืม
ทีนี้ก็จะมีของเก่าบางอย่างและของใหม่บางอย่างที่ใส่ จริงตรงนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมใส่มาแบบนี้ แต่ก็เดี๋ยวให้อธิบาย
อืม ได้
นะครับ อ่ะใบนี้ก่อน
ห้ามจบ step ครับ ได้ call
นี่
เอาไว้ซ่อมครับใบนี้
ซ่อม
เอาไว้เวลาเราแบบอะไร ไม่มีตัวไอเวนพวกนี้ขึ้นอ่ะ
อืม
มันสามารถเอาตัวนี้ลงมา advance ฟรีก่อนได้ ทีหนึ่งแล้วก็ลากตัวเด็กๆของเราอ่ะ
อืม
มาจั่วทิ้งจั่วทิ้งจั่วทิ้ง
นะครับ อืม
อืม ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมผมมองว่าแค่นี้พอแล้ว เพราะว่าแอดเวนเราเยอะ แล้วเขาลงค่อนข้างไว
โอเค
อืม
ต่อไปใบนี้
ใบนี้ อ่า ต้นเกมมันมันเก่งนะ เอาบอกตรงๆมันเก่ง แต่ว่าใส่สามไม่คุ้ม เพราะว่ามันใช้คอสองเมตร
อ๋อ
บางทีเราอยาก
อืม
คนจะชอบคิดว่าให้มันเหมือนเฟนนิวอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าแบบ
เทคกดลาออนอีกรอบหนึ่ง
ใช่ แต่ว่าคือหนึ่งมันต้อง เรียกว่าไงดี มันต้องวางคอที่ตัวมันด้วย แล้วคอเรามีจำกัด
อ๋อ
อืม
นะครับ จริงๆลาออนเห็นเป็นภาพ deck ที่ทำ call ได้เยอะนะ แต่รู้สึกรอบนี้ call มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ไม่ได้เยอะครับ
อืม แต่ก่อนจะมีตัวที่ทำให้ได้ call เยอะอยู่เหมือนกัน
ใช้ใช้ได้ มันจะทำให้คอเยอะก็ได้ แต่ว่ามือความเสถียรของมือ
ก็จะลดลง
มันจะลดลง แต่เราผมอยากได้มือที่เล่นได้มากกว่าซิมดอใส่มาใบเดียวครับ
นะต่อไป สตรีมดอ
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
ใช่ เราจั่วเป็นคอนเด็กแล้วอะ
อืม
อืม เบิร์ดวอล
เปิดวอล
ของกัน อันนี้ซอส
สองใบ
แล้วแต่ชอบเลยของกันเนี่ย เอ่ออยากให้ใส่อย่างน้อยสามใบของการในเด็ก
อืม อืม
อืม
ของกันในเด็ก
สามใบจะเป็นแบบเดียวก็ได้ แต่ผมอยากได้แบบหลากหลายหน่อย
อืม
อืม ใบนี้มันค่อนข้างเห็นผลดีนะครับ
ใช้ง่ายนะครับ
ใช้ง่าย มันคอสสี่นะครับ อืม
และสุดท้ายคือเบิร์ด
เบิร์ดขอแนะนำเป็นเบิร์ดจั่วอะไรก็ได้
อืม
ถ้าเห็นใน list ญี่ปุ่นก็จะเป็นซิกฟีด
ซิกฟีด
อืม
ก็คือ advance มาก็จะมีจั่ว
อืม
เป็นจั่วจริง
จั่วจริง จั่วสองอ่ะ ขอให้เป็นจั่วสอง
อืม
คิงคอมมาก็อยากใช้แต่มันใช้ยาก
ก็เป็นเบิร์ดจั่วนะครับ
เบิร์ดจั่วอะไรก็ได้
วิธีเล่นก็
แทบจะเหมือนเดิมนะครับ วนหาของไปแต่ว่า อ่ะ ก็จะมีท่านี้ที่ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่น ผมไม่รู้นะ ผมว่าทุกคนน่าจะคิดได้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ ผมจะเล่นคู่นี้
ยืนด้วยกัน
ไม่ยืนด้วยกัน
ยังไง
ซ้อน ยากครับ การทำ การทำยืนอย่างเงี้ยยาก
อืม
เราจะเล่นท่านี้ แล้วก็ชุบบอร์ดมา ชุบบอร์ดมา แล้วก็ตียิงสอง life ถูกปะ
อืม
และหลังจากนั้นน่ะ ถ้าเขาไม่แฟดอ่ะ เราจะแฟดคนนี้ทับเลย
อืม
เพื่อเอาเทคล่าง
จะยิงสองไลท์ต่อ
อ่า จะลุกแล้วยิง
ยิงต่อแล้วก็กันบอร์ดไปในตัว
ยิงไลท์ต่อ ใช่ มันจะกันบอร์ดด้วย ซึ่งมันทันนะ
ใช่ แต่ถ้าเขาเคลียร์เราออนก่อน ก็ทับลงมา
ก็ ก็ทับเลย
ก็จะเป็นตัวตัวใหม่ตีได้กันบอร์ด
ก็เป็นตัวใหม่ที่ตีได้กันบอร์ด
โอเค
อืม ผมมองว่าพยายาม
ดูเป็นท่าที่เก่ง
ถือไว้ มันเป็นก๊อกสอง
อืม
อืม อืม
แล้วเรื่อง
มันไม่แย่งโซคอกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา
อืม
หลักๆประมาณนี้ เชื่อว่าทุกคนได้ลองแล้วก็น่าจะเข้าใจวิธีเล่นกันอยู่แล้วนะครับ
อ่า ตอนนี้โทรศัพท์เรียกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอจบคลิป
โทรศัพท์ เรียก เรียกแล้วแล้วก็
แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
อย่าลืมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามานะฮะ ถ้าวันนี้เรามี quiz นะครับ ถ้าคุณรู้ว่าสปิริตที่อยู่ข้างหลังลาออนมีตัวอะไรบ้างนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เราจะแจก promo ให้นะครับผม
ครับ
สำหรับผู้โชคดีหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ
หนึ่งหนึ่งท่าน
<laughs> รอเล่นนะครับ พิมพ์เข้ามานะครับ ก็คิดถึงครับ ไม่ได้เจอทุกคนนานก็วันนี้ก็มารีวิว deck ให้ดูนะครับ เป็น deck สุดยอดคู่หูของแอดซันนะครับก่อนที่เราจะย้ายไปไปอยู่เล่นแกนวอลเกอร์นะครับ
ครับ ครับผม แอร์ซังจะมีคู่หูใหม่ที่ตอนนี้เป็นกาเวกา
ก็เป็นสิงโตเหมือนเดิม
ยังเป็นสิงโตอยู่
เดินเป็นสิงโตเหมือนเดิมนะก็อยู่ที่มือเหมือนเดิม มีออร่าที่มือเหมือนเดิม
โอเค
นะครับ
ครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์
อ่ะฝากไว้นี้ครับ
กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
นะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ